สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็จะมาพูดถึงการเซ็นสัญญาของน้องแอ้มกับแกรมมี่โกลด์นะคะยายวันอาจจะรายงานช้าไปหน่อยนะคะ ก็ ขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดนะ ก็ คุณครูสลานะคะได้ สร้างฝันให้น้องแล้วก็ส่งให้ถึงฝันที่แกรมมี่โกลด์นะคะ นี่ก็ น้องแอ้มได้ขึ้นไปทำหนังสือสัญญา เซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์นะคะ ที่ ชั้น 27 นะก็มีพวกพี่ๆนะคะ และบุคลากรของแกรมมี่โกลด์ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ น้องแอ้มก็ได้เข้าไป ในห้องนะคะ แล้วก็จะมีนักข่าวนะคะ อันนี้คือนักข่าวสัมภาษณ์น้องแอ้มนะคะ เกี่ยวกับหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็บรรยากาศการ เซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์นะคะ ก็จะมีอาจารย์ สลานะคะ แล้วก็มีพวกพี่ๆบุคลากรเกี่ยวข้องกับแกรมมี่โกลด์นะคะ ทำ สัญญานะคะ เซ็นสัญญากับ แกรมมี่นะคะ น้องแอ้มก็ได้เป็น นักร้อง นะคะ ที่จะได้เดินเข้าไปสู่ค่ายของแกรมมี่โกลด์นะคะ โดยมีอาจารย์ สลาคุณวุฒินะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ ก็คือ ดูแลในการเซ็นสัญญานะคะ การทำสัญญานะคะ แล้วก็จะมีแม่นะคะ แม่ของน้องแอ้ม แล้วก็มีผู้จัดการของน้องแอ้มที่เข้าร่วมในการทำ เซ็นสัญญาครั้งนี้นะคะ ก็บรรยากาศก็เป็น ไปอย่างราบรื่นนะคะ โดยไม่มี เหตุอะไรนะคะ นี่ก็คือน้องแอ้มกำลังจะเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์โดย มีอาจารย์สลาคุณวุฒินะคะ นั่งอยู่ข้างๆนะคะ อันนี้ก็คือขอบคุณข่าวของป้านีด้วยนะคะ ที่ยายวันหยิบมาเล่านะคะ หยิบมาเล่า อันนี้ก็เป็นการ เซ็นสัญญากับค่ายแกรมมี่โกลด์ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2565 นะคะ ถ้า พูดผิดประการใด แอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า แอดก็ติดตามข่าวนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับ การเซ็นสัญญานะคะ ครูสลาก็ได้พูดกับน้องแอ้มว่าการที่เราจะมาถึงจุดนี้ บางคนก็ไม่ถึงนะคะโชคดีมากที่น้องแอ้มได้มาถึงตรงจุดนี้และก็พยายามนะคะทำให้ดีที่สุดและทุกคนที่อยู่ในนี้ก็ต้อง จำทุกคนไว้นะคะแล้วอย่างเช่นอาจารย์จินนี่นะคะปูไทยก็ ต้อง นับถือเป็นครูบาอาจารย์นะคะสิ่งไหนที่เราคิดว่าเราทำแล้วดีแล้ว ก็ควรทำดีต่อไปนะคะแล้วก็ ร้องเพลงนะคะการร้องเพลงน้องแอ้มมีเสียงเป็นของตัวเองนะคะก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อาจารย์ สลาก็ได้บอกให้น้องแอ้มว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะพยายามทำดีที่สุดนะคะ